สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาววัวเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันที่เก่าครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมกับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะ พร้อมกับน้องหลาครับ ยืนลูบเคียงงัวให้เพื่อ พี่น้องที่อยู่ทางไกลๆ สิบ่สามารถมาเบิ่งตัวจริงได้ก็สิได้เปรียบเทียบคนกับงัวครับความใหญ่ความสูงขนาดใด สิได้ปะกะได้กะได้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับน้องละ มื้อนี้ไปส่งงัวอยู่ อยู่ใส่ก็คือทวัดบุรีเนาะครับเนาะเพิ่งกลับมากลับมาอาบน้ำให้ลูกสาว <coughs> กลับมาอาบน้ำให้ลูกสาวเนาะครับเนาะ โอ้เอาลูกสาวออกมากาดแดดบ่ครับนี่ อาบแล้วบ่ครับนี่
อาบแล้ว
<laughs> อาบพอสำนึงกันบ่ อาบพอสำนึงเอาเนาะ
แบตสิเบิด
โดนๆได้อาบเทื่อครับโดนๆมีเวลาว่างเทื่อนะครับเนาะ เมื่อวานลูกสาวก็ได้ผสม ได้ผัวฝรั่งเอ้ยได้ผัว Cy ศูนย์เก้าหกนะครับเนาะแยกเพศเมื่อวานนี้ ได้จัด Cy ศูนย์เก้าหก แยกเพศให้แล้วครับตัวนี้เป็นทายาท KF31 ด้วยครับด้วยวัยสิบเก้าเดือน ความใหญ่ความสูงความหนาความลึก smooth ดีครับงัวตัวนี้แข้งขาใหญ่เนาะครับเนาะ
มันลงอันนี้
ลงค่อยไปยืนในหลุมพอลูก <coughs> ยับเนี่ยไปอย่างลูก ยับขึ้นไปอีก มายับยับไปพุ่นก็ได้น้องล่ะ ให้เพิ่นขึ้นจากหลุมเออ จิ้มขาหลังมาบัดนี้จัดทาได้ พอสิจัดได้ครับงัวตัวนี้ถึงสิบ่มีเวลาประคบประงม แต่ก็พอสิเฮ็ดได้พอสิจัดได้ลูบคลำได้อาบน้ำได้เด้อครับเด้อ งัวตัวนี้สามารถอาบน้ำได้ ลูบคลำได้จัดทาได้เนาะครับเนาะ ก็ฝากเนาะครับเนาะ แข้งขาหลังให้แน่น้องหลานนะเพิ่นยืนบ่ สุด
ลงได้ละ
โอเคเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อสำหรับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่ อยากได้งัวสาวซิ่งซิ่งเนาะครับเนาะรุ่นฟันน้ำนมครับสิบแปด สิบเก้าเดือน ผสม Cy ศูนย์เก้าหก แยกเพศเนาะครับเนาะ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยครับเด้อ โอ้ยคิงเพิ่นใหญ่เนาะมันเป็นงัวคิงใหญ่เนาะน้องหลาเนาะแข้งก็งามเลยครับพี่น้องเบิ่งขาเบิ่งขาชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขา เค เอฟ
นี่ขา เค เอฟ เป็นจังไดเป็นจังซี่ครับนมดีสีเต้านมงามเนาะน้องหลาเนาะ
ค่ะ
เต้านมงาม โอ้ อ่ะสวยสวยในท้ายเนี่ย
ยืนงาม
โอ้ นี่เนาะครับเนาะ จัดแข่งจัดขาพอได้ครับว่าตัวนี้ขนาดบ่ค่อยได้ลูบบ่ค่อยได้คำเนาะครับเนาะ บ่ค่อยได้ประคบประงม <coughs> เอาเลยครับด้วยก่อนอื่นก็ฝากนะครับฝากช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเนาะครับเนาะ เพื่อพี่น้อง เพื่อโมเมนต์แห่งเนาะครับเพื่อสิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิป มาสู่สายตาพี่น้องเนาะครับเนาะ ก็ฝากนำครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้นำแน่ด้วยครับเด้อ โอเคครับเฮาสิมาว่าคะแนนเนาะครับเนาะคะแนนนี่กะ คะแนนเขาเปิดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนนะครับเด้อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนตัวนี้ อีสานทรงไห้เด้อครับเด้อคะแนนนี่เป็นคะแนนพร้อมจบครับ คะแนนพร้อมจบบ่แม่นคะแนนห้องผ่านนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดเห็นชอบเห็นมักตรงกันกะโทรหาผมครับเบอร์โทร ศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้า นาะครับเนาะ <coughs> ใส่ลูกให้พ่อเบิ้งหนาเนี่ย ให้เบิ้ง นี่นะครับเด้อเบิ้งหนาคักๆครับพี่น้อง จับได้รูปได้ใบได้ค้ำได้เบิดครับพี่น้อง ยืนมาเชิดให้พ่อเออ
เจ็บเจ็บขาก็เลยจำบ่ได้
นี่ พอดีน้องลาเหยียบตะปูครับเมื่อวานนี้ เจ็บตีนก็เลยบดดี นี่พี่น้องอ่ะผมสิมาไปเบื้องหลัง เบื้องเดียว หลังแตกดีขนาดเลย หลังแตกขวัญจับงามเนาะครับเนาะ ถือว่าสุดยอดครับ หางบันนี้พี่น้องมาเบื้องหางเบื้องท้ายจิ้มขาลังให้นะครับขาลังหางนะ หางใหญ่ครับหางใหญ่หางยาวพี่น้อง เหมาะแก่การไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับที่สำคัญผสม Cy ศูนย์เก้าหก แยกเพศเนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้องท่านใด มีความ เห็นตรงกันเนาะครับเนาะมักตรงกันก็โทรหาผมนะครับเด้อ ศูนย์หกสอง สองหกแปด ศูนย์ศูนย์สามเก้า ครับหรือสิมาเบิ่งโตจริงก็ได้ครับ ที่บ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ เขามาชมเบิ่งโตจริงก็ได้ครับเพราะว่าเฮาก็มีให้เบิ่งหลายอยู่ครับ เบิ่งครับในฟาร์มเฮาก็ยังมีอีกหลายกว่า ยี่สิบกว่าชีวิตเนาะครับเนาะ ติดไม่เก่าบ่ครับน้องละ
เจ้าได้ค่ะ
เก่าได้รูปได้เนาะครับเนาะ
เจ้าได้
คุณครับเฮาก็มีให้เบิ่งมื้อนี้เอาออกมา สามสี่ โตวครับ เอาออกมาพอได้ เป็นหมู่กันเวลาออกมามันสิได้บ่ห่าวบ่ฮ้องอะนะเก่าออกมานำกัน สามสี่ โตวเนาะครับเนาะ ก็ฝากเนาะครับเนาะฝากพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดที่หาวัวเลี้ยงเนาะครับเนาะวัวเลี้ยงคุ้นๆเชื่องเชื่อง ประเภทไว้ใจได้มือใหม่เลี้ยงได้เมื่อมือเก่าเลี้ยงได้เนาะครับเนาะทางฟาร์มเฮาก็มีพอมีให้เลือกให้ชมเนาะครับเนาะ เขามาเบิงมาติดตามกันเบิงครับที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้เนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเนาะครับเนาะ อ่ะไล่คุณสมบัติอีกเทื่อนึงนะครับเว่าผิดเว่าถูกไปขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คุณสมบัติงัวตัวนี้สถานะ ผสม Cy096 แยกเพศเมื่อวานนี่ครับ งัวอายุเท่าไหร่สิบเก้าเดือนครับฟันน้ำนม สิบเก้าเดือนฟันน้ำนม ความสูงเท่าไหร่ครับความสูงร้อยสี่สิบบวกเนาะน้องหลาเนาะ
สี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้าพุ่นละครับ เพราะว่าตอนนั้นงัวตัวนี้สูงขึ้นเรื่อยๆครับ ใหญ่เร็ว เลี้ยงมาโดนเลี้ยงมานานนะครับเรื่องงัวตัวนี้ เห็นการพัฒนาของเพิ่นเห็นการเจริญเติบโตของเพิ่นแทบทุกลูกขุมขนเนาะครับเนาะ สามารถการันตีได้ว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ที่ดีได้ในอนาคตเนาะครับเนาะ เบิ่งแต่ละพี่น้องน้ำไต น้ำไตแลนจากตางคอมาหาราวนมเนาะครับเนาะแข้งขาใหญ่ วันนี้มาเบิ่งช่วงหน้าอกครับ ช่วงหน้าอกถือว่าใหญ่เนาะน้องหลาเนาะตั้งแต่ ใหญ่กว้างนะครับเด้อเป็นพวกหน้าอกกว้าง
ไหล่กว้าง
ไหล่กว้างเนาะครับเนาะ สำหรับ
ไหล่กว้างนี่คืองัวมันจะขยายได้อีก ขยาย
ไหล่กว้างนี่ว่ามันสิขยายได้อีกแม่นบ่น้องหลา
แม่นถ้ามันท้องสองท้องสามมันก็สิใหญ่กว่านี้อันนี้มันท้อง้สาว
อืม โอ ถ้ามันท้องสองท้องสามมันก็สิใหญ่มันสิขยายกว่านี้อ้าวนี่น้องหลาเพิ่นก็ เลี้ยงไปมาเพิ่นก็คอยฮู้คอยหยังไปนะครับซอยผมเว้าซอยผมจาไป ขนาดเพิ่นบ่ค่อยคักปานใดเด้เพิ่นก็ยังเบิ่งงัวเป็นแล้วเดี๋ยวนี้ ก็ถือว่าประสบการณ์ซอยให้เฮาเลี้ยงให้เฮาเก่งขึ้นเนาะครับเนาะ พี่น้องก็คอยศึกษาเอาเด้อครับเด้องัวหลังแตกๆแบบซี่นี่มันเป็นตาเลี้ยงแท้ได้ขวัญจับงามครับเบิ่งเดียว คืบหนึ่ง วัดจากตะหนอกมาคืบหนึ่งเนาะครับเนาะ แข้งขาใหญ่ๆแบบซี่นี่ ผมก็ว่าสุดยอดแล้วล่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับด้วยคะแนนนี่เป็นคะแนนพร้อมจบด้วยครับเด้อ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคะแนนคะแนนนี่พร้อมจบบ่ได้ห้องเกินบ่ได้ห้องขามบ่ได้ห้องเพื่อผ่านเนาะครับเนาะ อีสานทรงไห้เนาะครับเนาะ ส่วนเรื่องที่ว่าถูกว่าแพงกะ ก็บ่ต้องว่ากันนะพี่น้องเนาะมักกะโทรหาบ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงเบิ่งเพื่อความผ่อนคลายไปเนาะครับเนาะ เพื่อความผ่อนคลายสบายใจไป บ่มีหยังที่มัน ของดีบ่มีถือของถือบ่มีพี่ครับเอาคำนี้เนาะครับเนาะ ของดีบ่มีถือของถือบ่มีดี โอ้ยงามขนาดเลย ตัวนี้นี่ คิดว่าเป็นถ้าบ่ได้ขายนี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เนาะน้องหลาเนาะ
ได้ค่ะ เอาไว้ขยายพันธุ์ก็ได้
เพราะว่างัวนี่ มันได้ทุกอย่างเนาะหาง
แม่นค่ะ
ช่วงท้ายเบิ่งท้าย เอฟ ซี ได้อพี่น้องเด้อท้ายแบบซี่แข้งขาแบบซี่
คุณสมบัติครบ
คุณสมบัติครบน้องลาวาอ้าวจัดขาหลังอีกนะ
เหมาะกับไปเป็นแม่พันธุ์
อืม
ผู้ใดกำลังพัฒนาตัวนี้ตอบโจทย์ได้เด้อค่ะ
ตอบโจทย์ได้เนาะครับเนาะเขาเลือกเทื่อเดียวเลือกให้คุ้มนะครับเนาะเขาบ่ต้องไปลองผิดลองถูกหลายเทื่อมันบ่น้องละ
แม่น
เลือกเทื่อเดียวก็เลือกเอาตัวที่มันมีคุณสมบัติครบ บ่ต้องลองผิดลองถูกหลายเทื่อเนาะครับเนาะอ่ะมื้อนี้ก็เกินเวลามาหลายแล้วครับพี่น้องใส่น้องหลาไปยืนทางนั้นเห็นนะ สิถ่ายรูปไว้ให้ นายกทางระยองเพิ่นให้เบิ่ง เพิ่นก็ให้หางัวแม่พันธุ์ให้เนาะครับเนาะ ผมก็ว่าตัวนี้ก็น่าสิเข้าตาเพิ่นอีกหนึ่งตัว โอเคครับมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะก็ขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ